สวัสดีครับ วันนี้บักหล้ามาหว่านปุ๋ยให้บักอึนะครับ บักอึหล้ากำลังงามนะครับ แม่กับแม่นใส่แฮงเมื่อยนี่ครับ เอาครับ จะเว้าหลายยายห่าง มาหว่านนำกันครับ ตอนแรกเฮาก็หว่านครับ ครับ เฮาจะให้ปุ๋ยถืกใบมันนะครับ เพราะว่ามันจะเปื่อยนะครับ ครับ ต่อไปครับ ฝนตกมา นั่นมันจะงามด้วยครับ เสียงพ่อผมตัดหญ้าด้วยครับ มื้อนี้บักอึจะเสียไปไสเด้อครับ พี่น้องว่าบ่ครับ ครับ งามบ่ครับ สวนบักอึบักหล้า บรรยากาศโดยรอบของสวนบักหล้านะครับ บักหล้าขอปิดคลิปก่อนเด้อครับ เอื้อยผมว่า ถ้าผมใส่มันจะตายก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นำนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ